ผัวฝรั่งต้องการให้เราทำพินัยกรรม ยกทรัพย์สมบัติที่ประเทศไทยให้เขา หลังจากเราจากไป พี่คิดว่าอย่างไร ก็อันนี้เรื่องนี้นะจะมาเล่าให้ฟังสาวๆไทยทั้งหลาย ที่ว่าจะไปต่างประเทศแต่งงานกับฝรั่งแล้วบอกว่าอุ๊ยเขามีทรัพย์สมบัติเขาต้องยกทรัพย์สมบัติให้เราเขาต้องทำพินัยกรรมให้เราไม่ว่าเขาจะมีลูกเก่าหรืออะไรเราเป็นเมียเขาเขาต้องยกให้เรามาฟังเรื่องนี้นะมาฟังเรื่องนี้นะคะหนู น้องคนนี้แต่งงานกับฝรั่งไป ฝรั่งก็อยู่ในฐานะที่ดีพอสมควร น้องเขาก็อยู่กับฝรั่งเขาไม่ได้นิ่งนอนใจนะเขาก็ไปทำงานเรียนภาษาเสร็จอะไรเสร็จเขาไปทำงานทำงานหาเงินได้ ก็บอกกับแฟนฝรั่งว่าเธอก็คือเป็นคนเปิดเผยไงแล้วก็ฝรั่งก็รุ่นราวคราวเดียวกันก็เปิดเผยก็บอกฝรั่งหมดเลยว่านี่นะเธอฉันจะไปซื้อที่นี่นะเธอฉันจะไปซื้อบ้านนี่นะเธอฉันจะไปสร้างนั่นสร้างนี่ก็คุยกันเป็นเรื่องเป็นราวก็ฝรั่งเขาก็ไม่ได้ว่านะทำงานได้เท่าไหร่ก็ส่งไปส่งไปฝรั่งช่วยส่งให้ด้วยซ้ำช่วยส่งให้ด้วยซ้ำโอ๊ยเกิดแต่โอ๊ยเธอฉันมีผัวดีเหลือเกินฉันดีใจเหลือเกินผัวฉันดีมากเลยฉันสร้างอะไรผัวก็ไม่เคยว่าฉันจะไปซื้อนู่นซื้อนี่ที่ประเทศไทยผัวก็ไม่เคยว่าสร้างนู่นสร้างนี่แถมช่วยออกความคิดซะอีกว่ามีเงินเยอะแล้วควรจะทำอันนั้นทำอันนี้คือทำงานได้เท่าไหร่บอกผัวหมดบอกผัวหมดเลยเพราะว่าผัวไม่เคยขอเลยไงด้วยความที่ตายใจผัวไม่เคยว่าอุ๊ยเธอทำงานได้เยอะเธอจะต้องเอาเงินมาแบ่งฉันนะเธอจะต้องมาช่วยออกค่าใช้จ่ายนะผัวไม่เคยให้ออกอาศัยอยู่กับเขากินของเขาอะไรของเขาทุกอย่างเวลาอะไรที่เราไปซื้อมาเนี่ยผัวจะถามเลยไปซื้อมาเท่าไหร่ผัวจ่ายให้เลยผัวจ่ายให้เลยก็ถึงได้น้องก็ถึงได้บอกพี่หนูไม่เคยปิดบังผัวเลยเพราะผัวหนูดีมากๆเงินทองเท่าไหร่หนูทำงานได้เท่าไหร่ส่งเงินกลับประเทศเท่าไหร่ไทยเท่าไหร่ก็ให้ผัวเป็นคนส่งคือให้ผัวดูแลหมดฉันจะไปซื้อที่นะก็ไปเลือกที่ด้วยกันจะไปซื้อบ้านก็เลือกบ้านด้วยกันจะทำธุรกิจทางประเทศไทยคือน้องอ่ะเขาทำรีสอร์ทบ้านเขาอยู่ใกล้กับน้ำตกเขาบอกนะบ้านอยู่ใกล้น้ำตกพี่หนูก็พาผัวไปดูที่ดูอะไรที่ทางอันเนี้ยพาไปดูที่ดูทางจริงๆแล้วหนูสร้างทุกสิ่งทุกอย่างเพื่ออนาคตลูกหนูหนูมีลูก3คนน้องเขามีลูก3คนน้องเขากะว่าสักวันหนึ่งถ้าน้องเขาจากไปเขาอยากจะทิ้งทรัพย์สมบัติอันเนี้ยให้ลูกโดยที่ว่ามันไม่มีใครดูแลลูกต่อแล้วเพราะคนเรานะนี่อันนี้เราขอขัดนิดนึงไม่ว่าอายุน้อยอายุมากมันมีสิทธิ์ที่จะจากโลกนี้ไปได้ตลอดเวลาไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นน้องเขาก็ไม่เคยประมาทกับชีวิตฉะนั้นที่เขาสร้างฐานะไว้เนี่ยเผื่อถ้าเกิดเขาเป็นอะไรไปลูกเขาก็จะได้มีเงินเรียนต่อลูกเขาพ่อแม่เขาก็จะได้มีเงินกินเงินใช้ไม่ลำบากถ้าเขาซึ่งเป็นเสาหลักของครอบครัวจากไป เรื่องเหล่าเนี้ยลูกน้องเขาอธิบายให้ผัวฟังทั้งหมด ผัวก็ดีดี ไม่เคยเอาเงินน้องเขาเลย ไม่ว่าจะไปซื้อของซื้ออะไรออกให้หมด ถ้าเทศกาลทีอยากได้กระเป๋าอยากได้เสื้อผ้า ผัวก็ให้ ถึงเวลาหน้าร้อนหน้าหนาวฤดูร้อนฤดูหนาว อยากซื้อเสื้อผ้า ผัวก็ให้ น้องก็คิดอยู่อย่างเดียวโอ๊ยฉันมีผัวดีเหลือเกิน ผัวคนอื่นเขานะ ต้องมาแบ่งค่าใช้จ่ายในบ้านต้องช่วยนู่นช่วยนี่อาหารไทยต้องซื้อเอง อันนั้นอันนี้นี่ผัวเขาให้หมด ผัวเขาบอกว่าเขาไม่ได้เดือดร้อนเรื่องนี้เขาไม่ได้เดือดร้อนเรื่องนี้ ฝรั่งคนนี้ก็มีลูกเช่นกัน ก็มีลูกติดเช่นกัน คือเขาก็เลิกกับเมียเขา เขาก็มีลูกติดเช่นกัน ตอนนี้ฝรั่งคนนี้เขาอะก็มีทรัพย์สมบัตินิดหน่อย นิดหน่อย แต่เขาใช้ชีวิตอย่างสบายๆ ถามว่ามีทรัพย์สมบัติมากมายไหมเขาไม่ได้มีมากมาย มีนิดหน่อย ก็มีห้องของเขา ห้องซึ่งเป็นห้อง มันก็เป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์ เหมือนคอนโดอะไรประมาณนี้ทุกคน แต่ไม่ใช่เป็นบ้านเป็นหลังมีที่ดินไม่ใช่อย่างนั้นนะ ก็ประมาณว่าเหมือนคอนโดประมาณนั้น ก็เขาก็บอกน้องเขานะ เธอต่อไปอนาคตน่ะเราอะจะขายอันเนี้ยนะ ขายอันเนี้ยเราจะอยู่ประเทศไทยด้วยกันถึงเวลาที่ฉันวัยเกษียณ ก็ตกลงกันอย่างดีอะเมียก็ไปสร้างฐานะไว้อะไรไว้กะว่าอุ๊ยถ้าเกิดว่าผัวเราเกษียณหรือว่าเกษียณก่อนเวลา เพราะว่าผัวเขาก็ป่วยด้วย ทุกคนผัวเขาก็ป่วยด้วย มีสิทธิ์ที่จะเกษียณก่อนเวลาเขาก็บอกแบบนี้เนาะฉะนั้นเขาก็รีบสร้างฐานะรีบสร้างนู่นสร้างนี่กะว่าถ้าเกิดผัวเกษียณปุ๊บเราก็ต้องกลับไปอยู่กับผัวเราก็ต้องไปอยู่ประเทศไทยกับผัวไงอยู่ประเทศไทยเนี่ยให้ลืมไปเลย ที่ว่าจะมีรายได้ส่งเสียครอบครัวส่งลูกเรียนส่งอะไรเพราะว่าน้องเขาบอกว่าถึงเวลานั้นหนูก็คงจะอายุเยอะแล้วหางานมันคงไม่ง่าย แล้วถ้าผัวไปใช้ชีวิตที่ประเทศไทย หนูก็อยากจะใช้ชีวิตอยู่กับผัว คงไม่อยากไปตะลอนหางานทำเพื่อส่งเสียลูกเรียนนี่ความคิดของน้องเขาเนาะอันนี้เป็นความคิดที่ดีนะเขาวางแผนอนาคตเขาแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้น คือน้องเขามีรีสอร์ทใกล้กับน้ำตก ก็อีตอนทำใหม่ๆก็โอ้ผัวก็ส่งเงินไปช่วยกันออกแบบอันนั้นอันนี้โอ้รักใคร่กันดี รักใคร่กันดีน้องเขาบอกโอ้พี่ผัวหนูดีมากๆเลย แล้วมาวันหนึ่งผัวบอกว่าทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะคุณทุกอย่างเสร็จหมดแล้วรีสอร์ทก็มีแขกไปพักมีคนไปพักก็ให้แม่เข้าไปดูแลตรงนั้นคือจ้างพนักงานดูแลรีสอร์ทแล้วก็แม่ก็เข้าไปตรงนั้นอะไรตรงนั้นก็เข้าไปคุมอะแล้วเข้าไปคุมงานตรงนั้นทั้งแม่ทั้งลูกก็เข้าไปช่วยกันอยู่ในนั้นทั้งแม่ทั้งพ่อฝรั่งบอกว่าเธอต้องเขียนพินัยกรรมนะน้องก็เอ้าเขียนพินัยกรรมอะไรเขียนพินัยกรรมน้องอะทีแรกน้องคิดว่า หรือว่าผัวจะเขียนพินัยกรรมยกทรัพย์สมบัติให้เราถ้าเขาจากไป แต่เขารุ่นราวคราวเดียวกันนะทุกคน มันก็ไม่น่าจะยกให้นะ เพราะว่ามันก็รุ่นราวคราวเดียวกัน หรือว่าฝรั่งต้องการ ความเขาเรียกอะไรนะ ความแน่นอน น้องเขาก็คิดไปนะว่าผัวเขาดีไงทุกคน ผัวดีไม่เคยขอเงินไม่เคยเรียกเก็บค่านั่นค่านี่ไม่เคยที่ว่าโอ๊ย ยูโร2ยูโรหรืออะไรอย่างงี้จะต้องแบบว่าเฮ้ยเธอต้องหาเนี่ยไม่มีไม่มีเลย ไม่มีเลย อยู่อย่างสบายแบบเลี้ยงแบบเขาเรียก support support จริง ๆ เลย support แบบว่าเงินเรานี่ไม่ต้องจ่ายแม้แต่บาทเดียวประมาณนั้น เงินเรานี่ทุ่มเททางประเทศไทยสร้างฐานะทางประเทศไทย ส่งเสียให้ครอบครัวให้ลูกให้อะไร แล้วก็ ทางประเทศไทยสร้างฐานะไป แต่ นิดหนึ่งคือค่าใช้จ่ายทางเนี้ยฝรั่งออกทั้งหมดเลยทุกบาททุกสตางค์แต่ส่งเสียลูกเรียนนะน้องเขาส่งเองเนาะ ฝรั่งบอกว่าเราต้องทำพินัยกรรมกันนะ เขาพูดแค่นี้แล้วเขาก็ยังไม่พูดต่อ น้องเขาก็คิดฝันไปโอ้หรือว่าฝรั่งเขาจะให้ทำพินัยกรรมให้เราหรือยังไงเนาะเอ๊ะเขาก็มีลูกทำไมเขาไม่ให้ลูกเขาก็คิดไปโน่น พอถึงวันหยุด ฝรั่งก็มานั่งคุยว่าเดี๋ยวเราจะนัดทนาย คุยกับทนายคือไปทำพินัยกรรมที่ทนาย น้องเขาก็ไม่เข้าใจว่าไปทำพินัยกรรมที่ทนายทำไม น้องก็บอกว่าเธอจะทำพินัยกรรมทำไม เดี๋ยวเราก็ไปอยู่ประเทศไทยแล้ว เธอก็ป่วย คืออาการป่วยของเขาเนี่ยน้องเขาบอกว่าฝรั่งคนนี้จะทำงานได้ไม่นาน เขาสามารถที่จะ กินเงินเกษียณก่อนเวลาได้ เพราะว่าความเจ็บป่วยของเขา คราวนี้ฝรั่งบอกว่าไปทำพินัยกรรม ยกทรัพย์สมบัติของเธอทั้งหมด ให้ฉัน ถ้าเธอจากไป อ๋อ น้องเขาตกใจ อ้าว จะเอาทรัพย์สมบัติของฉันได้อย่างไรอะ มันเป็นของฉัน เขาก็บอก อ้าว แล้วที่เธอกินของฉันล่ะ เอานี่ทุกคนอยู่กันมาหลังจาก10 ปีแล้วนะคะ ที่เรื่องนี้มันเกิดอะ อ้าวแล้วที่เธอกินใช้ของฉัน ฉันเลี้ยงดูเธอทางนี้ล่ะ มันก็ของฉันเหมือนกัน ที่ทำให้เธอมีฐานะทางนู้น ทางบ้านเธอ ฉันก็มีส่วนส่งเสริมเธอเหมือนกัน ฉะนั้นฉันต้องการความแน่นอน เธอมาอยู่ที่นี่ฉัน support เธอ ฉันไปอยู่ที่นู่นเธอ support ฉันไม่ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเธอจากไป ฉันต้องการที่จะ ดูแลกิจการต่อไป หรือว่าฉันมีสิทธิ์ที่จะขายจะอะไร ทุกอย่าง เพราะว่า เรา ถือว่าสร้างมาด้วยกัน อ้าว น้องก็บอก อ้าวพี่หนูตกใจมากเลยอะ หนูเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกว่าฝรั่งต้องการให้หนูทำพินัยกรรมยกให้เขา หนูก็เลยถามว่าแล้วห้องเขาล่ะ เขาบอกว่าห้องฉันฉันก็ขายไง ฉันจะทำพินัยกรรมให้เธอทำไม เพราะว่าก่อนจะเดี๋ยวเราถ้าเรากลับไปอยู่ประเทศไทยฉันก็ขายอยู่แล้ว ก็ย้ายไปอยู่ประเทศไทย แต่ทรัพย์สมบัติที่เธอมีเนี่ย ถ้าเธอจากไปเกิดเป็นอะไรจากไป แล้วฉันล่ะ ฉันจะอยู่ยังไง สิ่งที่ฉันช่วยเธอสร้างมากลับกลายไปเป็นของครอบครัวเธอ โดยที่ว่าฉันไม่มีส่วนร่วมเลย เธอจากไปแล้วฉันจะอยู่บ้านหลังนั้นได้หรือเปล่า ฉันก็ยังไม่รู้ น้องเขาก็เลยเสนอข้อเสนอไปว่า เอาอย่างนี้ไหม ฉันเสนอให้เธอว่าทำสัญญา เธอสามารถใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนั้น บ้านที่เขาซื้อที่น้องเขาซื้อ น้องเขาซื้อคนเดียวนะคะ ฝรั่งเขาไม่ได้ช่วยออกตังค์ แต่ฝรั่งเขา support ทางนี้ ให้เธอมีสิทธิ์อยู่ตลอดชีวิต โดยที่ไม่มีสิทธิ์ขายและไม่มีใครมีสิทธิ์ไล่เธอ ฝรั่งเขาบอก อ๋อ อย่างนั้นฉันไม่เอา ฉันไม่เอา ฉันอยากให้เธอยกให้ฉัน ยกให้ฉันทั้งหมด น้องเขาก็เลยคุยว่า แล้วลูกฉันล่ะ อันนี้เป็นเรื่องทะเลาะกัน แล้วลูกฉันล่ะ ฉันมีทรัพย์สมบัติ ฉันก็อยากจะแบ่ง สร้างเพื่อลูกฉัน เพื่อครอบครัวฉันเหมือนกัน เขาบอกว่าเรื่องลูกเธอมีสิทธิ์แบ่งได้เป็นเปอร์เซ็นต์อย่างที่ฉันบอกเธอ เธออาจจะยกอันนั้นให้ลูกเธอให้ทำพินัยกรรมขึ้นมาเลย แต่ต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นของฉัน จะไปทำกันที่ทนาย โอ้ยคราวนี้ก็ทะเลาะกันใหญ่โตสิคะทุกคน เอ้าไอ้ผัวที่ว่าแสนดีไม่เคยเอาอะไรของเราเลย ตอนนี้มันจะเอาซะแล้ว จะให้เราทำพินัยกรรมคะยั้นคะยออยู่นั่นทะเลาะกันเป็นเรื่องเป็นราว จะทำพินัยกรรมเป็นเรื่องเป็นราวที่ประเทศของเขาจะไปพบทนายทำพินัยกรรมมา แล้วก็จะเอาพินัยกรรมนั้นไปแปลที่สถานทูต ไปแปลเป็นภาษาไทยที่สถานทูตด้วยนะ แล้วก็คือให้สถานทูตรับรองว่าพินัยกรรมอันนั้นน่ะเป็นของจริง แล้วก็เขียนขึ้นมาจริงประมาณนี้ ก็ทะเลาะกันจากใครที่ว่าจากคนที่ว่ารักกันรักใคร่กันดูแลกันค่าใช้จ่ายผัวออกให้หมดอะไรให้หมดก็กลายเป็นทะเลาะระหองระแหงอันนั้นอันนี้เพราะว่าพอมีมากๆเข้าผัวก็อยากได้ของเรา อย่างนี้ไงล่ะคะหนู พี่ถึงได้บอกว่าเราคนไทยเราขนบประเพณีธรรมเนียมของเรามันแตกต่างจากเขาฝรั่งเนี่ยเขาไม่ค่อยเอาญาติพี่น้องไม่ค่อยเอาใครบางคนไม่คบญาติพี่น้องมีไหมญาติพี่น้องมีแต่ไม่ติดต่อใครไม่คอนแทคใครเลยไม่ยุ่งกับใครเลยแต่เราอะมีพ่อมีแม่มีลูกมีเต้าฉะนั้นเมียฝรั่งหลายๆคนเขาก็จะบอกรุ่นเก่าๆนะเขาจะบอกรุ่นใหม่ว่าไม่จำเป็นต้องไปบอกผัวหมดหรอกว่ามีเงินเท่าไหร่ไม่จำเป็นต้องไปบอกผัวหมดหรอกว่าเราไปทำอะไรไว้ที่ประเทศไทยบ้างเราขยันทำงานหาเงินได้เราไปซื้อที่ซื้อทางอันนู้นอันนี้เราไม่จำเป็นต้องไปบอกผัวทั้งหมดหรอกเพราะว่าปัญหานี้มันเกิดไงคะบางคนบอกผัวหมดว่าฉันทำงานได้เท่านั้นเท่านี้เพราะจริงๆแล้วฝรั่งกับฝรั่งเนี่ยชีวิตฝรั่งเนี่ยเขาจะไม่ค่อยสนใจเรื่องรายได้ของอีกคนหนึ่งมันเป็นเรื่องส่วนตัวอย่างเราเนี่ยเราก็ไม่ค่อยรู้เงินเกษียณของสามีนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวเขาเขาก็ไม่ยุ่งเรื่องเราเช่นกันเราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแต่เรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆฝรั่งเขามีความเป็นส่วนตัวสูงแต่เราเนี่ยเราไม่มีความเป็นส่วนตัวไงด้วยความไว้ใจเราก็เล่าหมดเลยอันนั้นอันนี้อันนี้อันนั้นฉันมีนั่นมีนี่ฉันอันนู้นอันนี้เล่าหมดเลย ส่งเงินให้พ่อแม่เดือนเท่านั้นเท่านี้ ฝรั่งก็บอกว่าพ่อแม่เธอเขาได้มามากพอแล้ว ได้มากพอแล้ว เธอสามารถส่งเสียจนเขาจากไป ใช่ แต่ทรัพย์สมบัติที่เธอสร้างขึ้นมา เขาไม่มีสิทธิ์จะได้รับ ถ้าเธอจากไป เขาก็ต้องหากินเอง เพราะว่าเธอจากไปแล้ว เขาต้องยอมรับในสิ่งนี้ นี่คือเป็นความคิดของฝรั่ง ซึ่งฝรั่งอ่ะเขาก็ทำกับพ่อแม่เขาเช่นนี้เหมือนกัน ฉะนั้นสำหรับเราคนไทยกับฝรั่งเนี่ยเรื่องแบบนี้มันก็เลยจะแตกต่างกัน ก็น้องก็บอกพี่เราก็ทะเลาะกันมากเลย จากที่เคยรักใคร่ปรองดองกันก็ทะเลาะกัน ลูกเขาบอกว่าลูกโตแล้ว ลูกหนูคนโตอายุ18เขาก็ยังเรียนอยู่ หนูก็ส่งเสียให้เรียน เขาบอกว่าอายุ18แล้ว ควรจะย้ายออกไปจากบ้าน ไม่ควรเข้ามายุ่งกับธุรกิจในบ้าน เพราะว่าให้เขาไปหากินเองอะไรเอง เธอมีหน้าที่ส่งเรียน ใช่ค่าเทอมค่าหนังสือ แต่ค่ากินเขาควรจะหากินเอง อ้าว นี่ออกแนวแบบว่าฝรั่งจริงๆเลย ที่ว่าเด็กอายุ18ต้องย้ายออกไปประมาณนั้นเลย คือจากที่ว่ารักใคร่ปรองดองกันดีเป็น10ปี พออยู่ด้วยกันแล้วพอรู้ว่าเรามีอะไรแล้ว ผิดออกไปเลย แล้วเขากำลังจะอีกไม่นานจะเกษียณ เพราะว่าตัวเองป่วยจะกลับไปอยู่ประเทศไทย ก็ยิ่งงกอยากได้ของเรา พี่หนูทะเลาะกันเรื่องพินัยกรรม แต่ไม่ใช่หนูอยากได้ของเขา เขากลับอยากได้ของหนู หนูฟังเรื่องของหลายๆคนมา ยังไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้เลย ครั้งอันนี้หนูอยากให้พี่แชร์เรื่องของหนูหน่อย เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าสอนใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ว่าหนูไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าผัวหนูจะอยากได้พินัยกรรมจากหนู และไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าผัวหนูจะอยากได้เงินหนู เพราะว่าในขณะที่อยู่ด้วยกันน่ะเขารู้รายได้หนูหมด หนูบอกเขาทุกบาททุกสตางค์เขาไม่เคยแตะต้องเงินหนูเลยแม้แต่บาทเดียว แต่อยู่ๆกลับกลายมาเป็นเช่นนี้ ตอนนี้ทะเลาะกันมาก ก็หนูบอกให้พี่ฟังตรงๆเลยว่าเราอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน เพราะว่ายิ่งนานวันก็ยิ่งมีปัญหามาก ยิ่งใกล้ที่เขาจะเกษียณ เขายิ่งเครียด เขายิ่งมีปัญหากับหนูมาก เรื่องพินัยกรรม พินัยกรรมอย่างเดียวอยากให้หนูเซ็น พินัยกรรมยกทุกอย่างให้เขา หรือไม่ก็แบ่งให้ลูกได้ตามเปอร์เซ็นต์ แต่เขาเนี่ยเขาจะต้องได้ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดเขาเป็นอะไรไป ลูกหนูค่อยได้ก็ได้ แต่ว่าตอนแรกเนี่ยต้องเป็นของเขาก่อน ลูกเธอยังเด็กอยู่ คือยังหนุ่มยังสาวอะสามารถทำมาหากินได้ ถ้าเกิดว่าเราจากไปแล้ว เรายังไม่ได้จากไปเนี่ย เราจะไปยกให้เขาทำไม เขายังสามารถทำมาหากินได้ ให้เขาไปทำมาหากินก่อน แล้วถึงเวลาถ้าเราจากไปเขาถึงค่อยได้ของเรา นี่ฝรั่งคิดแบบนี้ จริงๆแล้วประเทศเขา พวกฝรั่งส่วนมากเขาก็คิดแบบนี้เหมือนกันคิดแบบนี้เหมือนกัน เขามายกสมบัติให้ลูกก่อนที่เขาจะจากไปหรอกก็ คือเขาก็จะเหมือนกับถ้าเขาจากไปลูกถึงจะได้ บางคนนะมีทรัพย์สมบัติก็ ขายกินเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ ใช้ชีวิตแบบเลิศหรูเหลือ ลูกถึงจะได้ เขาก็อยากจะให้น้องคนเนี้ยใช้ชีวิตแบบนั้นเช่นกัน ก็คือว่าแล้วก็เพื่อความแน่นอนของเขาก็คือให้ทำพินัยกรรมอันนี้ขึ้นมา ตอนนี้ก็ทะเลาะกัน โอ๊ยน้องบอกพี่หนูปวดหัวมากเลยอะ ถ้าเป็นอย่างงี้หนูก็คิดว่าหนูคงจะไม่อยู่กับเขา แต่จะทำอย่างไรได้ ถ้าเกิดหย่ากันเขาจะแจงว่าหนูมีอะไรบ้างที่ประเทศไทย พี่ อันเนี้ยหนูไม่น่าพลาดเลย หนูเล่าให้เขาฟังหมดทุกอย่าง ตอนนี้เขากลายเป็นคนคนละคน จากที่ว่าไม่อยากได้อะไรของหนูเลย ที่หนูคิดมาตลอด10 ปีว่าเขาไม่เคยอยากได้อะไรของหนูเลย เขาอยากได้ค่ะ เขาอยากได้ เขาอยากได้ โดยที่หนูไม่รู้มาก่อน ก็ เรื่องนี้ก็น้องๆที่เข้ามาฟังเนาะก็ฟังไว้ ถ้าแต่งงานมาอยู่กับฝรั่งทำงานได้ อยากจะส่งเสียครอบครัวหรืออยากจะสร้างฐานะตัวเองไว้ เราก็สร้างของเราไป เราไม่จำเป็นที่ต้องไปบอกเขาทุกอย่าง เพราะว่าฝรั่งอะบางคนน่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้เลิกกับเราเขาเป็นผัวเรา บางคนน่ะอยู่ด้วยกันได้ไม่นานก็เลิกกันไปก็มี ฉะนั้นถ้าเราไม่เตรียมอะไรสำหรับตัวเราเองเลย บางคนอยู่ต่อไม่ได้ เพราะว่าภาษาไม่เก่งอะไรเงี้ย เมียฝรั่งอะถ้าเกิดว่าไม่แกร่งจริงอะอยู่คนเดียวอะมันก็อยู่ลำบากเนาะ อยู่ลำบากถ้าเลิกกันอะไรกัน ต้องกลับไปอยู่ประเทศไทย เราก็ยังไม่ไปไม่ลำบาก หรือว่าเราใช้ชีวิตอยู่กับสามี แล้ววันหนึ่งวันใดสามีจากไป เรากลับไปอยู่ประเทศไทย เราก็ไม่ลำบาก การเตรียมตัวไว้เป็นสิ่งที่ดี แต่เตรียมตัวของเราเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องไปบอกหมด อย่าไปคิดว่าผัวฝรั่งดีดีไม่เอาของเรา วันหนึ่งวันใดที่เขาอยากได้เนี่ยมันก็จะทะเลาะกัน มีเรื่องกัน เนี่ยตอนนี้น้องบอกว่าอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันด้วยซ้ำก็ด้วยเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าเขารู้หมดทุกเรื่องในสิ่งที่เรามี บ้านที่พ่อแม่อยู่ที่ว่าปลูกให้พ่อแม่อยู่ เขาก็ถามหมดว่าเป็นชื่อใครอะไรเราก็บอกเขาไปหมดเราซื่อนะเราซื่อเราคิดว่าเขาไม่เอาของเรา ก็บอกเขาหมดว่าทุกอย่างชื่อเรา แล้วตอนนี้จะให้เราทำพินัยกรรม ยกให้เขา มันก็ไม่ถูกต้องไงน้องก็แบบเงินก็เงินหนู ใช่หนูคิดว่าเป็นเงินหนู แต่เขาคิดว่าเป็นเงินของเขาส่วนหนึ่ง เพราะว่าเขาเลี้ยงดู support หนูอยู่ทางนี้หนูกินของเขาใช้ของเขาไม่ว่าค่าเสื้อผ้ารองเท้าอะไรทุกอย่างเป็นของเขาหมด แต่พอมีหนูมีเงินหนูไปสร้างฐานะทางประเทศไทย ฉะนั้นเขาก็เลยคิดว่าตรงนั้นก็เป็นสิทธิ์ของเขา อันนี้พี่ไม่ได้เข้าข้างเขานะ ก็ที่เขาพูดมันก็มีส่วนจริง มันก็ถ้าเขาไม่ได้ส่งเสริมเราเราก็ไม่ได้มีขนาดนี้เขาก็พูดจริง แต่จริง ๆ แล้วอะเราก็ไม่จำเป็นต้องบอกเขาหมดทุกบาททุกสตางค์หรอกก็ ฝากไว้แค่นี้นะคะ น้องๆรุ่นหลังๆที่เข้ามาอยู่นะ เข้ามาอยู่มาแต่งงานกับฝรั่งนะก็ ฟังเรื่องนี้ไว้ เป็นอุทาหรณ์เราไม่จำเป็นที่จะต้องบอกเขาหมดทุกอย่าง เพราะว่าบางคนน่ะอยู่กับผัวมาผัวเขาก็ไม่บอกเราหมดทุกอย่างเหมือนกัน บางคนถูกหลอกให้เซ็นอะไรนะเขาเรียกอะไร ไม่เอาทรัพย์สมบัติของเขาตั้งแต่ทีแรกเลย บางคนบอกให้เซ็นสัญญาก่อนแต่งงานมั่งอะไรมั่ง เนี่ย ฉะนั้น ผัวเมียของฝรั่งเนี่ยบางคนน่ะเขาก็มีเรื่องส่วนตัวของกันและกันเหมือนกัน ฝรั่งก็จะเป็นแบบนี้ตอนนี้เราอะอย่าไปบอกเรื่องของเราหมดนะ ก็สำหรับน้องๆรุ่นใหม่ที่เข้ามาก็ฟังเรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์นะ พี่ก็เตือนได้แค่นี้นะคะ